หายจากโควิดหมอให้กลับบ้าน สังเกตว่าขายังบวมอยู่ มีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง สวัสดีครับหมอวินัยครับ อาการขาบวมก็เป็นอีกหนึ่งในอาการที่ผู้ป่วยที่มาติดตามหลังกลับบ้านไปเนี่ยก็ยังคอมเพลนอยู่ว่าขาบวม บวมสองข้างนะครับ วันนี้เรามาลองดูกันว่ามีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าเป็นห่วงและต้องรีบเข้าพบแพทย์ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์อยู่ร่วมกับโควิดนะฮะ ก็คือผมจะคัดอาการที่ผม เจอในผู้ป่วยหลังจากโควิดนะฮะ คัดมาประมาณ ห้าหก อาการ อาการแรกที่จะขอคัดมาก็คือขาบวม ซึ่งเราพบมากในผู้สูงอายุ นะ วัยรุ่นก็มีนะครับ แต่จะเป็นวัยรุ่นที่น้ำหนักเกิน แต่ผู้สูงอายุเนี่ยพบเยอะมาก เรามาเริ่มกันเลยครับ ทีนี้อยากให้รู้ก่อนว่าขาบวมเนี่ย อาจจะเป็นจากโควิดก็ได้ หรือเป็นจากอาการที่ไม่เกี่ยวข้องกับโควิดก็ได้ นะฮะ อ่ะ มาเริ่มก่อน โควิดเนี่ยทำไมถึงทำให้ขาบวม จริงๆโควิดเนี่ยไม่ได้เล่นแค่ขาบวม มีบางคนเนี่ยมือบวมด้วย ข้อมือบวมด้วย เรารู้อยู่แล้วไวรัสเนี่ยกระจายทั่วร่างกายเวลาเราติดเชื้อ ไวรัสไปสะสม ผมจะพยายามพูดภาษาบ้านๆนะ กระจายทางเส้นเลือดแล้วไปสะสมตามเนื้อเยื่อที่ไหนเนี่ย เส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเปราะบาง จะมีรูพรุนนะ อันเนื่องมาจากสารอักเสบ ทำให้อะไรฮะ ทำให้เหมือนท่อมันรั่ว น้ำเหลืองก็จะ หลุดออก หลุดออกแล้วไปกองตามเนื้อเยื่อต่างๆ เราจะเจอมากบริเวณขา ก่อนอื่นนะครับ เออผมได้สรุปซีรีส์ว่า เมื่อไหร่หมอให้กลับบ้านต้องรู้อะไรบ้าง ก็ลองกลับไปฟังดูก่อนนะครับ อันนั้นเป็นภาพรวมนะฮะ อันที่สองคือผมสรุป โดยเฉพาะเรื่องปอดเลยว่าเมื่อโควิดลงปอดแล้วกลับบ้านเนี่ย ยี่สิบคำถาม ที่เรามักจะถามผมเนี่ย ผมก็สรุปแล้วลองไปฟังได้ วันนี้จะมาพูดอะไรเกี่ยวกับนอกปอดกันบ้าง ทีนี้พอเรารักษาเสร็จ เชื้อโควิดหมด แต่เส้นเลือดที่ยังพรุนอยู่มันใช้เวลาในการฟื้น นะ ดังนั้นน้ำเหลืองที่ยังคั่งอยู่ภายนอกเส้นเลือดก็จะใช้เวลาในการค่อยๆดูดกลับดูดกลับ อาการบวมก็จะค่อยๆลดลง อันนี้อันเนื่องมาจากโควิดนะครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาผู้ป่วยก็จะมาด้วยเรื่องอะไร ส่วนใหญ่จะมาบ่นด้วยเรื่องขาบวม บวมสองข้างนะ อาจจะมากต่างกันเล็กน้อย แต่จะมักจะบวมเท่าๆกัน บวมตั้งแต่บริเวณข้อเท้าขึ้นมาถึงกลางขา แต่ไม่ค่อยเลยเข่านะครับ ลักษณะบวมก็จะเป็นบวมทั่วๆ ไม่ได้บวมเฉพาะที่ใดที่หนึ่ง ไม่ค่อยเจ็บนะครับอาจจะมี หนักหน่วงขาได้บางคนบ่นว่ามีชาขาบางคนบ่นว่ามีแสบร้อนนะครับบางคนอาจจะมีอาการคันร่วมด้วย นะบางคนอาจจะมีอาการเจ็บเล็กน้อยแต่ไม่ได้เจ็บมากนะครับดังนั้นอาการที่ผู้ป่วยจะมาก็ประมาณนี้ขายังบวมอยู่ ระยะเวลาก็คือสังเกตว่ากลับไปเนี่ยสองอาทิตย์แล้วอาการบวม ค่อยๆลดลงนะฮะหายช้าก็จะเป็นห่วงว่าเป็นโรคไตหรือเปล่าเป็นโรคตับหรือเปล่าโอเคพอมาเจอหมอเนี่ยสิ่งที่หมอเขาจะช่วยเราเนี่ยก็คือหนึ่งดูก่อนเลยว่าอาการบวมนั้นนะสัมพันธ์กับการติดเชื้อหรือเปล่า นะฮะ หรืออันที่สองสัมพันธ์กับเส้นเลือดดำ อุดตันหรือเปล่า หรืออันที่สาม เกิดจากเส้นเลือดแดงอุดตันอันนี้หลักๆจะประมาณนี้หรือจริงๆแล้วเป็นบวมจากข้ออักเสบหรือบวมจากกรดเกาต์หรือยูริกกำเริบอันนี้ อื่นๆนะฮะ งั้นผมยกตัวอย่างคนไข้ผมก่อน ล่าสุดก็มีคุณป้าท่านหนึ่ง นอนโรงพยาบาล เป็นโควิด ลงปอดหนักเหมือนกันนอนโรงพยาบาลอยู่หลายอาทิตย์ แต่ก็โชคดีท่านกลับบ้านได้นะท่านเป็นโควิดลงปอดไม่พอมีติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็มีติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็มีหูรูด กระเพาะปัสสาวะไม่ทำงานนะ จุกจิกมากเลยนะผู้สูงอายุ นี้กลับบ้านไปทุกอย่างดีแล้วแต่ว่าก็กลับมาด้วยเรื่องขาบวม กลับไปได้สองอาทิตย์สังเกตว่า อีกข้างหนึ่งอ่ะยุบลงแต่ข้างซ้ายไม่ยุบหมอ ข้างซ้ายกลับบวมเท่าๆเดิมไม่ยุบเลย ก็เป็นที่มาว่าพอตรวจร่างกายไม่พบลักษณะการติดเชื้อนะไม่มีบวมแดงร้อนไม่เจ็บข้อไม่เจ็บ แล้วก็คำชีพจรที่เท้าเนี่ยรู้สึกว่าชีพจรดีนะเส้นเลือดแดง มีเลือดไหลเวียนดีก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นเส้นเลือดดำอุดตัน ส่งไปอัลตราซาวด์เขาพบว่ามีลิ่มเลือดอุดตันในขา ก็สรุปวินิจฉัยว่าบวมจากเส้นเลือด ดำอุดตัน ก็ค่อยไปหาสาเหตุต่อว่าอุดตันจากอะไรจากโควิดเหรอหรือจริงๆเกิดจากสาเหตุอื่น เช่นโทษนะฮะเป็นมะเร็งหรือเป็นภาวะเอ่อการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ หรือจริงๆแล้วไม่ใช่เกิดจากการที่เขาไม่ขยับเขานอนเยอะนะอันนี้ก็เป็นบทบาทของแพทย์ละเราอาจจะไม่ต้องรู้เยอะแต่สิ่งที่เราต้องรู้แค่นี้คือเวลาขาบวมเนี่ย แพทย์เขาจะช่วยอะไรย้ำอีกทีนะครับเขาจะช่วยว่าเป็นติดเชื้อหรือเปล่านะฮะเป็นเส้นเลือดดำอุดตันเส้นเลือดแดงอุดตันหรือจริงๆเป็นจากโรคข้ออักเสบกำเริบนะอันนั้นคือแพทย์จะช่วยเราอ่ะทีนี้กลับมาบริบทของเราต้องรู้อะไรบ้าง ย้ำแล้วนะฮะอันอย่างที่ผมบอกโควิดเองมักจะทำให้ขาบวมได้ สอง โชคดีตรงที่ว่าขาบวมอันเนื่องมาจากโควิดเนี่ยส่วนใหญ่หายเอง แต่ใช้เวลานิดนึง นะฮะส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนในผู้สูงอายุนะฮะมันจะค่อยๆยุบลงค่อยๆยุบลงแล้วมันก็แห้งในที่สุด โอเค อ่ะทีนี้แล้วมีสาเหตุอื่นไหมครับคุณหมอที่ส่งเสริมให้อาการขาบวมใช่ครับมีแน่นอน เรารู้อยู่แล้วผู้สูงอายุเนี่ย เวลานอนโรงพยาบาลส่วนใหญ่มักจะเป็นโควิด ที่ลงปอดส่วนใหญ่นะผู้สูงอายุอาจจะหนักอาจจะไม่หนักแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะมาแบบโควิดลงปอด ทีนี้ ผู้สูงอายุเวลาป่วยเนี่ยยิ่งเป็นติดเชื้อไวรัสร่างกายเรารู้ไวรัสเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเมื่อยผู้สูงอายุก็จะไม่ค่อยขยับก็จะนอนแช่ นอนอยู่กับเตียงอาจจะขยับเล็กน้อยดังนั้นเวลาเขาขยับน้อยๆเนี่ย เลือดมันก็จะไหลเวียนช้า มันก็จะไปกองที่ขาเราเรียก immobilization นี่เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้ขาบวมง่ายในผู้สูงอายุ ที่นอนโรงพยาบาลด้วยเรื่องโควิดเพราะเขาไม่ขยับแข้งขา เปรียบเสมือนเราเคยให้ผู้สูงอายุนั่งรถทัวร์ไหมครับจากกรุงเทพไปสารคามหรือไปต่างจังหวัด พอไปถึงที่บ้านเป็นไงฮะรู้สึกขามันบวมๆใส่รองเท้าแตะไม่ได้นวงๆช้าๆรู้ใช่ไหมครับอันเนื่องมาจากพอผู้สูงอายุเขานั่งนานเนี่ยเลือดมันสูบฉีดช้าลง เลือดมันก็เลยน้ำเหลืองมันก็เลยไปกองที่ขาก็เลยทำให้ขาบวม พอมาเป็นโควิดโอ้โหนอนติดเตียงอยู่ห้าวันบางคนสิบวันบางคนสองอาทิตย์บางคนสามอาทิตย์บางคนเป็นเดือน ก็ไม่แปลกเลยครับพอเขานอนแช่อยู่บนเตียงนานๆเลือดมันก็ไหลเวียนช้ามันก็ไปกองที่ขาได้พอกลับบ้านญาติที่ดูแลก็จะสังเกตว่าทำไมขาบวมนะครับก็อันเนื่องมาจากผู้ป่วยไม่ได้ขยับ นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งคือผู้ป่วยไม่ขยับ อันที่สองคืออาจจะเกิดจากการที่เราฉีดสเตียรอยด์ เรารู้อยู่แล้วเวลาผู้ป่วยที่ เป็นโควิดหนักๆหรือลงปอดเนี่ยและออกซิเจนต่ำๆนอกจากการใช้ออกซิเจนเราต้องใช้สเตียรอยด์ช่วย ทีนี้สเตียรอยด์มันก็เป็นดาบสองคมมันอาจจะช่วยลดอักเสบในปอดก็จริง แต่ตัวมันเองก็ทำให้กล้ามเนื้อเมื่อยล้าได้ปวดเมื่อยได้นะครับทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยอ่อนแรงได้ พอบวกกับโควิดที่มันทำให้เมื่อยล้าอยู่แล้วเราไปเจอสเตียรอยด์ที่ทำให้กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงเนี่ยผู้ป่วยก็ยิ่งไม่อยากขยับ พอยิ่งไม่อยากขยับก็ยิ่งทำให้เลือดมันไหลเวียนช้าเลือดไหลเวียนช้าก็ทำให้ เลือดมันไปกองที่ขา นะฮะ ตัวสเตียรอยด์เองก็ทำให้บวมน้ำได้บวมขาได้แต่อันนี้เจอไม่เยอะนะครับ ดังนั้นสังเกตไหมครับว่า ขาบวมมันไม่ได้เกิดจากโควิดโดยตรงแต่มันก็มีปัจจัยเสริมปัจจัยกวนใช่ไหมครับ ปัจจัยที่สี่คือระหว่างนอนโรงพยาบาลผู้ป่วยอาจจะได้น้ำเกลือนะฮะคือกินไม่ได้ได้น้ำเกลือ น้ำเกลือพวกนี้ในผู้สูงอายุเนี่ยพอได้โดยตรงเนี่ยเข้าเส้นเลือดโอกาสที่มันจะซึมง่ายกว่า ฟังดีๆนะครับผู้สูงอายุที่ได้รับน้ำ ถ้าทางปากเนี่ยโอกาสมันจะซึมออกทางผิวหนังน้อยแต่ถ้าได้รับเข้าเส้นเลือดโดยตรงโอกาสที่มันจะซึมมากกว่า งั้นเราจะเห็นอยู่บ่อยๆผู้ป่วยที่ให้น้ำเกลือทางสายเลือดเนี่ยก็มักจะบวมน้ำบวมขาบางคนปอดแฉะ ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขาเราบวมได้ โอเคนะครับ สุดท้าย นอกเหนือจากปัจจัยพวกนั้นแล้วอาจจะเกิดจากไตผู้ป่วยมีปัญหาก็ได้ ปัสสาวะออกไม่ทันน้ำมันก็เลยคั่งของหัวใจผู้ป่วยอาจจะบีบไม่แรง ปั๊ม เลือดไม่พอสูบฉีดไม่ดีมันก็สูบเลือดกลับจากขาไม่พอเลือดมันก็เลยไปกองที่ขานะอันนี้คืออีกหนึ่งหรือสุดท้ายคือ ผู้ป่วยตับอักเสบหรือกินข้าวไม่ได้นอนโรงพยาบาลนานขาดโปรตีนในร่างกาย พอขาดโปรตีนในร่างกาย น้ำเหลืองมันก็จะซึมออกเพราะเลือดไม่มีโปรตีนพอเลือดไม่มีโปรตีนมันก็จะอุ้มน้ำไม่ได้มันก็จะ น้ำมันก็จะซึมออก โอเคไหมครับดังนั้นสามโรค ที่ทำให้บวมขาได้ก็คือไต หัวใจหรือตับนะครับตรงกันข้าม อาจจะไม่ได้เป็นโรคเลยก็ได้เป็นจากตัวโควิดเองเป็นจากการที่เราไม่ขยับเองเป็นจากการที่เราปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือได้สเตียรอยด์หรือเป็นจากการที่เราได้น้ำเกลือเห็นไหมครับมันมีสองขั้ว อ่ะอันนี้สำหรับบวมสองข้างตามทันนะครับ ทีนี้พอผู้ป่วยกลับบ้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นจากโควิดหรือ ฝั่งเนี้ยฝั่งที่ไม่ได้เป็นโรคเนี่ยมันจะค่อยๆหายเองสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนบางคนหกอาทิตย์ใจเย็นๆแต่หน้าที่หมอจะต้องดูว่าบวมนี่ไม่ได้เกิดจากไตไม่ได้เกิดจากหัวใจไม่ได้เกิดจากตับ โอเคนะอันนี้คือบวมสองข้าง ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราต้องระวังหรือเราต้องเฝ้าระวังผู้สูงอายุคือเมื่อไหร่ที่เวลาบวมเนี่ยมันบวมข้างใดข้างหนึ่งมากผิดปกติ ถ้าข้างใดข้างหนึ่งมันบวมมากผิดปกติหรือพอมันยุบแล้วยุบแค่ข้างเดียวเหมือนคนไข้ผมอีกข้างหนึ่งไม่ยุบเลยอันนี้เราต้องระวัง อาจจะมีลิ่มเลือดอุดตันก็ได้ พอลิ่มเลือดอุดตันเป็นไงครับน้ำเหลืองที่มันดูดกลับมันก็ดูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะเส้นเลือดดำมันอุดอยู่มันตันอยู่ พอมันดูดไม่ได้ปุ๊บมันก็ยังบวมแช่อยู่อย่างนั้นอันนั้นอาจจะต้องรีบปรึกษาแพทย์ดูระวังเรื่องลิ่มเลือดอุดตันสาเหตุเกิดจากอะไรค่อยว่ากันแต่เข้าใจก่อนโอเค อันที่สองคือ นอกเหนือจากบวมแล้วเนี่ยเราสังเกตว่ามันมีแดงผิวมันดูแดงฉ่ำเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะ แดง สองมันจับดูแล้วมันร้อนๆอุ่นๆหรือสามเนี่ยกดแล้วผู้ป่วยเจ็บรู้สึกเจ็บผิดปกติไม่ว่าจะเป็นกดที่บริเวณข้อหรือบริเวณหน้าแข้งก็ได้นะครับกดแล้วแล้วเขาบอกเออเขาเจ็บ เขาเจ็บเลยอันนี้ต้องระวังหรือสี่เขาเริ่มมีไข้ นะครับมีไข้หนาวสั่นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวัง หรือห้าสุดท้ายเริ่มมีแผลมีตุ่มพุพองออกมาหรือมีหนองหรือมีสะเก็ดที่เป็นคล้ายๆสิวก็ได้ครับแต่เป็นหนองหัวเหลืองๆอันนี้เราต้องระวัง อาจจะเป็นการติดเชื้อของเนื้อเยื่อที่บริเวณขาก็ได้ใช้ได้กับแขนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนที่ดูแลผู้ป่วยสูงอายุ โอเคนะครับ ดังนั้นกลับไปนะครับ ถ้าตามไม่ทัน ถ้าบวมข้างใดข้างหนึ่งมากผิดปกติ หรือเวลายุบบวมแล้วอีกข้างหนึ่งไม่ยุบ อันนี้ต้องระวังเส้นเลือดดำอุดตัน อันที่สองคือมันนอกจากบวมแล้วมันแดงมันร้อนมันมีผื่นมันมีตุ่มหนองนะฮะหรือมันเจ็บหรือมีไข้นี่ต้องระวังติดเชื้อโอเคอ่ะสุดท้ายสุดท้ายคือมันบวมก็จริงแต่ว่านอกเหนือจากบวมแล้วสีมันเปลี่ยน สีค้ำๆซีดๆอย่างเงี้ยลองดูที่เล็บปกติเล็บเราเนี่ยจะต้องมีสีชมพูนะมันจะฉ่ำด้วยเลือดพอเรากดที่เล็บเนี่ยแล้วเราปล่อยเลือดมันก็ต้องกลับมาจากขาวกลายเป็นชมพูอันนี้ใช้ได้กับนิ้วนิ้วเท้าเหมือนกันนะครับนั้นคำดูครับดูถ้าเล็บเนี่ยสียังสีชมพูอยู่โอเคจับดูเนี่ยนิ้วเท้าไม่ได้เย็นน่ากลัวเนี่ยโอเคแต่เมื่อไหร่ที่เล็บเท้าหรือผิวเท้ามันดูซีดผิดปกติแล้วเรากดที่เล็บแล้วเนี่ยโอ้ดูเหมือนมันไม่สีชมพูเลยมันไม่มีเลือดมาเลี้ยงเลยนะครับบวกกับลักษณะเนี่ยมันค้ำๆเหมือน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 นิ้วมันขาดเลือดอย่างเงี้ยนะมันคิดง่ายๆเหมือนเวลาเราเอามือไปแช่น้ำแข็งนานๆอารมณ์นั้นอ่ะอันนี้เราอาจจะต้องระวังว่าอาจจะมีเส้นเลือดแดงอุดตันก็ได้ซึ่งก็มีรายงานครับว่าโควิดอาจจะกระตุ้นให้เส้นเลือดแดงอุดตันได้นะครับอันนี้มีรายงานก็ไม่เป็นไรครับฟังหูไว้หูให้เราเข้าใจว่าเราต้องรู้อะไรบ้างในแง่มือและขาโอเคงั้นผมสรุปอีกรอบนะครับเพื่อไม่ให้เรางงนะครับขาบวมอันเนื่องมาจากโควิดเป็นจากตัวโควิดเองเป็นจากผลแทรกซ้อนระหว่างที่เรานอนโรงพยาบาลหรือจริงๆแล้วเป็นจากผลแทรกซ้อนจากอวัยวะอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับไตหรือสุดท้ายเป็นจากผลแทรกซ้อนที่เส้นเลือดเองขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งผมสังเกตว่าบางคนเนี่ยจะสังเกตว่าขาบวมเนี่ยไปซื้อยาขับปัสสาวะมาให้ผู้สูงอายุทานอันนี้ห้ามเลยนะครับห้ามเลยนะครับบางคนไปซื้อยาแก้อักเสบบางคนไปซื้อยาลดบวมนะครับไม่ได้เลยนะครับไม่อนุญาตนะครับปรึกษาแพทย์เราก่อนบวมจากอะไรจำเป็นต้องกินยาอักเสบไหมจำเป็นต้องกินยาลดบวมไหมจำเป็นต้องกินยาขับปัสสาวะปรึกษาก่อนห้ามกินยากลุ่มพวกนี้นะครับเดี๋ยวคุณจะได้ของแถมเดี๋ยวมันจะเป็นผลแทรกซ้อนอันนี้ระวังโอเคหวังว่าคงได้ประโยชน์คลิปอาทิตย์นี้ทำวันศุกร์ไม่ทันเหมือนเดิม <laughs> ต้องมาเก็บวันเสาร์อีกทีคลิปต่อไปจะทำเรื่องสิวนะอันนี้อีกหัวข้อหนึ่งก็คือผู้ป่วยจะมาด้วยเรื่องสิวกลับบ้านไปแล้วมีสิวตามใบหน้านะครับตามอกตามหลังรอติดตามนะครับสวัสดีครับ